เราต้องพูดกันตรงๆแล้วล่ะ
พอแล้ว หนูไม่ต้องพูดแล้ว แค่เนี้ยหลานก็เสียใจมากพอแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเป็นต่อ อี พี ที่ สิบห้า ซึ่งจากตัวอย่างที่เราได้แกะกันในคลิปที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่เล็กที่มาขอจีบน้องทิพย์เป็นแฟน น้องทิพย์ก็ตกลงเนี่ย หรือว่าจะเป็นเรื่องของพี่วอกที่ความจำเสื่อม สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงกันแน่ วันนี้ SDT จะพาเพื่อนๆไปคุยกันต่อกับเป็นต่อ อี พี ที่ สิบห้า ก่อนไปรบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ค่ะน้อง น้องใจเย็นๆนะคะ น้องอย่าฆ่าตัวตายเพราะผัวพี่เลยมันไม่คุ้มหรอกไอเนี่ยมันชั่ว
เออใช่เลยใช่เลยนี่น้องเก็บชีวิตดีๆของน้องไว้เถอะน้องขิมเชื่อพี่ไอพี่ยมเนี่ยมันชั่วยันหมาเลยนะ
ใช่ครับพี่น้องครับนี่พ่อแม่มันยังไม่เอามันเลยนะครับแถมพ่อแม่มันยังบอกว่าไอ้ลูกชิงหมาเกิดพี่น้อง
เออ
โอ้ยพอพอพอทุกคนพอเลย
เรื่องมันเปิดที่ออฟฟิศ บี เค แอล นะครับ จะว่าไปก็ไม่ได้มาที่ออฟฟิศ บี เค แอล นี้หลาย อี พี แล้วนะครับ พี่วอกเนี่ยไม่รู้กลุ่มเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แล้วความกุ้มของพี่วอกเนี่ยว่าไปทั้ง อี พี นี่มันไม่เฉลยเลยนะครับ หน้านิ้วคิ้วขมวดกันอยู่งี้ทั้ง อี พี เลยล่ะครับ ทางพี่ยมก็แต่งตัวเป็นสาวมา หวังว่าจะเลิกกับน้องขิงได้นะล่ะฮะ และอย่างที่บอกไปในคุยเป็นต่อ อี พี ที่แล้วนะครับ ว่าน้องขิมกับน้องบีบีนี่จะต้องตามมาหลอกหลอนพี่ยมกับพี่วอกอย่างแน่นอน และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผม น้องขิมมาหาพี่ยม พี่ยมก็บอกเลิกเธอ จนสุดท้าย เธอก็ขู่พี่ยมไว้ครับว่าพี่ยมจะต้องจำเธอไปตลอดชีวิตนั่นแหละฮะ และเรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้แหละครับ
ถ้าพี่อ่ะคิดว่าเพื่อนพี่ผิดจริงอ่ะ พี่ก็กระทืบเพื่อนพี่หนูดูดิ
พอไหมน้อง เฮ้ยยังไม่พอเว้ย
ข้อสังเกตของฉากนี้นะ จากที่เราคิดกันว่าพี่ยมจะต้องประสบอุบัติเหตุ เพราะว่าเราดูจากแกะตัวอย่างแล้วเนี่ย หน้าพี่ยมนี่เละเลยนะฮะ แล้วพี่วอกเองก็คงประสบอุบัติเหตุกับพี่ยมด้วยจนความจำเสื่อม แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ จริงๆแล้วเขาโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยช็อตตัวเองจนสลบไปนะฮะ พอตื่นขึ้นมาก็จำความไม่ได้เลยนะฮะ และบาดแผลที่ใบหน้าของพี่ยมเนี่ยแท้ที่จริงมันไม่ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ จริงๆโดนเพื่อนๆกระทืบจนเละเลยล่ะครับ อยากรู้ว่าโดนกระทืบเพราะอะไรก็ไปดูเต็มๆกันได้ที่เว็บไอชีอีนะฮะ ส่วนน้องขิมนี่เธอแสดงบทบาทนี้ได้ยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ บอกเลยว่าการแสดงของเธอนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ในขณะที่เธอกำลังร้องไห้เสียใจที่พี่ยมบอกเลิกเธอ เธอก็สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขตลกกับการแสดงของเธอได้นะครับ
โอ้หอมหนูอ่ะ โอ้แกงหอมเหรอ
โชกสามทีขนาดนี้แสดงว่าเสียใจมาก
สังเกตว่าฉากนี้พี่ยมเนี่ยโดนโบกศีรษะไปเยอะเลยนะครับ คือโดนตบนั่นแหละฮะบ่อยมากเลยแหละเรียกว่านับกันไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ากี่ครั้งลองไปนับกันดูเต็มๆนะฮะโอ้โห
ปะ เจ็บบอกเงียบ
อืมขออีกทีเถอะวะ
เรียกว่าพี่ยมนี่สะบักสะบอมนะครับ อี พี นี้ในนี้บอกว่าพี่วอกเนี่ยกำลังกลับมาดีกับน้องปางแล้วนะครับแต่เหมือนว่าพี่วอกยังกลุ้มเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
มึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ยฮะ กูเห็นมึงเครียดตั้งแต่เดินเข้ามาละ ฮะ
พี่ยม
ผมว่าน่าจะกลุ้มเรื่องที่จะต้องมาคืนดีกับน้องปางแน่ๆเลย และพี่วอกเนี่ยความจำเสื่อมด้วยนะไอ้ที่พี่วอกความจำเสื่อมเนี่ยผมว่ามันเดาได้อยู่สองทางนะ เรื่องแรกก็คือคงเสื่อมจริงนั่นแหละครับ เพราะซิทคอมเนี่ยอยากพาเราไปในเส้นทางอื่นแล้วแหละ ก็เลยเอาประเด็นเรื่องของพี่วอกที่เป็นตัวละครหลักเนี่ย ไปสู่ความจำเสื่อมนะฮะเพื่อจะเปลี่ยนทางเราแต่อีกทางหนึ่งก็คืออาจจะไม่จริงนะฮะ พี่วอกเนี่ยสังเกตดูได้ว่านอนสลบอยู่พักหนึ่ง ผมคิดว่าอาจจะฟื้นแล้วแหละแต่ลองคิดดูว่าสถานการณ์นี้เนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งและสิ่งที่พี่วอกกลุ้มก็คือกลุ้มเรื่องของน้องปาง ก็เลยคิดแผนมาว่าตัวเองเนี่ยความจำเสื่อมแล้วบอกว่าไม่ได้ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย ไม่ได้มีแฟนคือเอาง่ายๆคือจะหนีจากน้องปางแล้วแหละไม่อยากจะคบกับน้องปางแล้วนั่นแหละครับก็เลยแกล้งว่าตัวเองเนี่ยความจำเสื่อมนั่นเองนะครับ
พวกคุณเป็นใครครับ
อ้าวเฮ้ยพี่น้องครับอย่าบอกว่าไอ้วอกมันโดนไฟช็อตจนสมองเสื่อมไปแล้วนะครับ เจมิน เมียกูเองพี่น้องครับ
อ๋อเจมิ้นเมียพี่อู๊ด
เออ
เมียกู
เราบอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยสนุกสนุกสนุกมากเลยนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมไปดูเต็มๆในเว็บ ไอชี อี นะครับ
น้องก็อาจจะส่งคนมาตัดขามึงข้างหนึ่งก็ได้เวลามึงเดินขาเป๋เนี่ยมึงจะได้จำน้องมันจนวันตาย
หรือไม่นะน้องเขาอาจจะส่งคนมาตัดลิ้นมึงก็ได้พี่น้องครับมึงจะได้พูดไม่ได้หลอกใครไม่ได้อีกมึงก็จะจำน้องเขาจนวันตายไงพี่น้องครับ
เฮ้ย หรือว่าน้องเขาส่งคนมากรีดหน้ามึงเวลามึงส่องกระจกปั๊บมึงจะได้จำหน้าน้องมันจนวันตาย
เดี๋ยวมึงสองตัวเนี่ย เกิดในคุกกันหรือไงฮะหรือว่าพ่อกับแม่เป็นยากุซ่า
ส่วนฉากที่มินิมาร์ทเรื่องของพี่เล็กที่มาจีบน้องทิพย์พี่เล็กเนี่ยถูกลอตเตอรี่ได้เงินสิบแปดล้านเป็นเรื่องจริงนะครับตอนแรกผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริงเป็นเรื่องโกหกมาอำกันแต่จริงๆแล้วถูกจริงๆนะและที่น้องทิพย์เนี่ยยอมคบกับพี่เล็กก็เพราะว่าน้องทิพย์มีแผนที่จะทำให้พี่เล็กเนี่ยเลิกรังควานหรือเลิกยุ่งกับน้องทิพย์ตลอดไปเลยนะครับแล้วมันก็สำเร็จจริงๆด้วยอยากรู้ก็ไปติดตามดูนะครับข้อสังเกตคือพี่หมอนเนี่ยไม่เคยพบพี่เล็กมาก่อนเลยนะครับคือพี่หมอนเนี่ยไม่รู้จักพี่เล็กด้วยจนต้องถามคนอื่นว่าตอนนี้เป็นใครนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าพี่หมอนนี่รู้จักพี่เล็กแล้วนะครับหรือว่าจริงๆแล้วคิดว่าทุกคนเลยนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าพี่หมอนเนี่ยยังไม่รู้จักพี่เล็กเฉยเลยนะเออเราก็เพิ่งรู้กันเนาะ
ก็พี่เล็กถูกลอตเตอรี่มาตั้ง สิบแปด ล้านใช่ไหมคะเอ่อพี่เล็กให้ทิปเดือนละ ห้า ล้าน พี่เล็กก็เป็นแฟนกับทิปได้ตั้ง สาม เดือนครึ่งนะคะ
น้องทิพย์หมายความว่า ถ้าพี่หมดเงินแล้ว น้องทิพย์ก็เลิกเป็นแฟนพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็พี่เล็ก support ทิปไม่ได้แล้ว ทิปจะอยู่กับพี่เล็กทำไมล่ะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคุยกันต่อใน อี พี ที่สิบห้านี้เพื่อนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรกับ อี พี นี้ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของเราด้วยและอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิป และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ